สวัสดีครับ esanbannongheeครับ นี่ก็หกโมงเช้านะครับนี่เราจะพาไปยามไซครับ เขาก็เริ่มถอกแล้วครับนี่ ต้องเปล่งน้ำออกครับ อืมนี่ครับ มีงูครับงูมีปูมีงูเดี๋ยว โอ้ งูสองตัวครับ ปูน้อย มันเอาเบาเขาก็เอามันออกครับ ไป แต่ละคนก็กินเด้อเนี่ยงูปลา snake fish ครับ snake fish โอ้ตัวนี้กินปูกินปลาหลายเหรอ มันยอมออกเลย มาไหม ไป <coughs> หลังนึงครับ ปูคือเก่าครับปู หลังจากที่ได้ก็มาปล่อยลงบ่อเพื่อขยายพันธุ์ต่อไป
เหลือแค่หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐก็แล้วกัน แต่คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ